ว่าไงฮะ อ่ะงั้นงั้นงั้นไม่เป็นไรครับต่อเลยก็ได้ครับเอ่อเป็นใครดีฮะเอาเป็นทางซองก่อนแล้วกันครับทางซองเชิญครับ
네, 어, 저 같은 경우에는, 어, 글쎄요, 네. 패션 센스가 가장 넘치는, 예. <laughs>
เขาชอบ
네,
ผู้หญิงที่แบบชอบตามแฟชั่นนะคะ
그런 분 같네요, 네.
อ๋อ งั้นมาที่อูยองดีกว่าอูยองฮะอูยอง
어, 저는 섹시 블루를 이렇게 선물하면서, 선물하면서, 어, 이렇게 사냥을 한 것 같아요.
เขาเขาเวลาเขาไล่ล่าค่ะเขาจะเอาสี Eversense สีน้ำเงินนะคะให้เป็นของขวัญ
อ๋อให้ปั๊บล่าเลยง่ำเลยนะครับสุดท้ายนิชคุณฮะ
ก็ล่าเลยค่ะ
อ่าสุดท้ายคุณคือสีชมพูนะครับซึ่งจะเป็นอ่า
ครับ
กลิ่นโรแมนติกนะครับ Pink Romance นะครับซึ่งอ่าจะเป็นกลิ่นหอมของผู้หญิงโรแมนติกนะครับผมซึ่งว่ามีเสน่ห์แล้วก็น่าล่าดีครับผม
ครับ ใช้เวลา เดี๋ยวก่อน ใช้เวลาในกองถ่ายโฆษณาประมาณกี่วันครับที่ได้ถ่ายกัน
เอ่อการถ่ายตัวหนัง ที วี ซี นี่แค่วันเดียวอ๋อคืออย่างละวันเหรอครับผมภาพนิ่งวันหนึ่งแล้วก็
วัน อย่างละวัน
ที วี ซี วันหนึ่ง
อ๋อมีอะไรสนุกสนุกเล่าให้ฟังกันไหมฮะมีใครยังไงบ้าง
촬영장에서 재미있었던 에피소드가 있었나요?
촬영 장에서요?
เด็ก
아, 예, 어, 저희가 이제 처음으로 광고를 찍는데 굉장히 이제 정글 숲을 만드셨더라고요. 그래서 이 굉장히 큰 세트장 안에서 뛰어보기도 하고 냄새도 맡고 아, 정말 짐승 같은 하루를 보낸 것 같습니다. 네.
คือว่าเป็นครั้งแรกก็เป็นพรีเซนเตอร์ที่เพลงไทยนะคะเขาก็มีเซตฉากแบบเป็นในป่าค่ะเขาก็แบบมีการดมกลิ่นได้แบบวิ่ง
อืม เดี๋ยวอย่าเพิ่งถามใจเย็นๆน้องๆมีคำถามข้างล่างเยอะมาก
อ๋อเหรอ
อ่าเดี๋ยวค่อยถามแล้วกันนะครับเอาของพี่เจริญให้หมดก่อนนะครับเอาอย่างนี้สเปคดีกว่าเอาสเปคเมื่อกี้เราถามถึงเรื่องการไล่ล่าไปแล้วทีนี้มาเรื่องสเปคบ้างสาวๆแต่ละคนที่อยากจะล่าเป็นยังไงไหมครับผมอยากรู้จังเลย
아, 이상형이 어떻게 되시나요?
อ่าเริ่มจากนิชคุณก่อนก็ได้ครับจะได้ง่ายๆ
อ่า <clears throat> อ่าแบบเปรี้ยวแบบปานกลางอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็โรแมนติกไปในตัวอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ มีเปรี้ยวหน่อยๆโรแมนติกในตัวเกี่ยวไหมฮะผมสั้นผมยาว
อ่าไม่เกี่ยวครับผมไม่เกี่ยวเท่าไหร่ครับ
อ๋อไม่เกี่ยวเท่าไหร่นะครับผมมันตัดกันได้ที่จะคุณบอกแบบนี้ครับ
ใช่ครับ
คนต่อไปครับคนต่อไป
네, 저는 애교가 많고요. 애교가 많고, 그리고 에버센스 어, 향을 뿌리는 분에게 네, 마음이 갈 것 같아요.
คนอูยองบอกว่าเขาชอบคนที่น่ารักอะค่ะ แล้วก็คนที่ฉีด Eversense ด้วยนะคะ
อ๋อ ก็อย่างที่บอกครับสเปคคือไม่เกี่ยวกับอะไรเลยคือน่ารักอย่างเดียวนะครับอ่ะคนต่อไปเชิญครับ
네, 어, 자신의 매력을 가장 잘 아는 사람이겠죠. 네, 그에 맞게 에버센스 향수의 네, 향을 또, 네, 쓰는 분이 아닐까. 네.
คือชอบคนที่ดูแลคนอื่นได้ดีแล้วก็แคร์คนอื่นมากๆอะค่ะ
อืมส่วนมากจะเป็นนิสัยกันหมดเลยนะแท็กยอนฮะ
예, 어, 여기 앞에 있는 모든 분들입니다. 네.
ชอบคนทุกคนที่อยู่ท่าหน้านี้ค่ะ
โอ้ย แท็กยอนเหมาหมดเลยมาดูอีกสองคนดีกว่านะครับอาเชิญครับ
어, 저는 태국 여성분입니다.
ชอบคนไทยค่ะ
ชอบคนไทย
ผู้หญิงคนไทย
สุดท้าย คนนี้พูดน้อยต่อยหนักมากนะครับ สุดท้ายฮะเชิญครับ
어, 저는 그냥 저를 사랑해 줄 줄 아는 여자면 됩니다.
ชอบคนที่รักรักคุณจุนโฮค่ะ
อ๋อ เอาง่ายๆคอนเซ็ปต์ก็คือ ใครรักจุนโฮจุนโฮรักหมดเลยนะครับ เอาอย่างนี้ เอาอย่างนี้ในเมื่อมาเมืองไทยแล้วสิ่งที่ขาดไม่ได้คือการที่ศิลปินจากเกาหลีก็ได้พูดภาษาไทยของเรานะครับต้องถามเลยว่ามาเมืองไทยคราวนี้ ทู พี เอ็ม มีภาษาไทยอะไรมาฝากเราบ้าง
이번엔 태국에 오셨는데 최근에 배운 태국어가 있나요?
최근에 배운 태국어요. 아, 네. 찬성군 한마디 해주세요. 아, เราเจอกัน
แล้วเจอกันค่ะ
แล้วเจอกันครับ
พรุ่งนี้
ผมจะทำให้เจอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรนะครับขออีกทีหนึ่ง
한 번 더 해줘, 한 번 더, 한 번 더.
พรุ่งนี้
ฝนจะไม่ตก พรุ่งนี้ ฝนจะไม่ตก yeah พูดแล้วเข้าใจง่ายครับเชิญครับคนต่อไป
아, 예, 저는 다른, 저는, 예, พรุ่งนี้ฝนจะตก
อ่า โอ้ย ง่ายจังเลยง่ายจังเลยนะครับพรุ่งนี้ฝนจะไม่ตกกับพรุ่งนี้ฝนจะตกนะครับ โอเค
어, หอมหอม 어, 냄새, 냄새.
โอเค
아, หอมหอม
หอมหอมนะครับ เวลาอยู่ใกล้สาวๆก็มักจะพูดคำนี้นะครับอ่ะอูยองใช่ไหมฮะ เอาอูยองเชิญฮะ
เหมือนกันค่ะ
ไม่เอา เดี๋ยว ขอคำหนึ่งขอคำหนึ่งอะไรก็ได้ขอคำหนึ่ง
반갑군, 반갑군.
เท่านี้น้องๆอยากได้ยินเท่านี้เองนิชคุณครับ
ครับ
ภาษาไทยเป๊ะๆสักหนึ่งคำสิฮะ
อ่า
คุณก็รักทุกๆคนครับ
แน่นอนจริงๆ ทีนี้มาคำถามจากน้องๆกันบ้างนะครับน้องๆถามขึ้นมาทีนี้อยากถาม
เอาได้ครับ
ทู พี เอ็ม ทั้งหมดเลยนะครับคือน้อยครั้งที่เราจะได้มานั่งพูดคุยกันแบบนี้เมื่อไหร่จะมีคอนเสิร์ตใหญ่ให้กับน้องๆสักทีเนื่องจากว่า เนื่องจากว่าที่ผ่านๆมาเนี่ยยิบย่อยเล็กๆน้อยๆไปแจมตรงนู้นตรงนี้เมื่อไหร่จะมีคอนเสิร์ตใหญ่แบบเต็มๆในนามของ ทู พี เอ็ม Live in Thailand Bangkok บ้าง
เรื่องคอนเสิร์ตที่เมืองไทยนะครับผมคือคุณคุยอยู่กับทางบริษัทอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วว่าอยากมาจัดมากอยากมาแสดงให้คนไทยได้เห็นกันนะครับผมซึ่งไอ้เล็กๆน้อยๆที่เรามาโชว์ก่อนหน้านี้ก็เรียกว่าเขาเรียกว่าอาหาร
ครับ ครับ
appetizer แบบเรียกน้ำย่อยไปก่อนอะไรเงี้ยน้ำจิ้มนะครับผมแล้วก็
น้ำจิ้มน้ำจิ้ม ครับน้ำจิ้ม
คุณคิดว่าภายในปีนี้น่าจะได้มาเล่นที่เมืองไทยครับ
น่าจะเป็นภายในปีนี้เลยครับ
น่าจะภายในปีนี้ครับผมก็แล้วแต่ว่าทุกคนจะรักเราขนาดไหนนะครับผมก็
อืม นะ
ขึ้นอยู่กับทุกๆคนแหละครับ อ่านะฮะก็ขอ รอไปก่อนนะครับผมไว้ ภายในปีหน้าจะได้มาเจอกันแน่นอนครับ
นะครับก็อย่างที่บอกนะครับว่า ถ้ารัก ทู พี เอ็ม เยอะๆก็จะได้เจอเร็วหน่อยนะครับแต่ถ้าเกิดรักเยอะๆแต่รักไม่เยอะมากก็เดี๋ยวนานๆหน่อยอาจจะได้เจองั้นต้องถามแล้วครับรัก ทู พี เอ็ม มากหรือเปล่าเนี่ย ถ้ามากขอเสียงกรี๊ดหน่อยมาก มันต้องแบบนี้ ทีนี้ผมอยากให้ อาจจะเป็นตัวแทนก็ได้สักสองสามคนนะครับในการพูดถึงแฟนๆที่ต้องบอกว่าน้องๆทั้งหมดเนี่ย ทู พี เอ็ม จะมากี่ครั้งก็ตามคุณจะมาแป๊บเดียวคุณจะแค่เดินผ่านหรือว่าอะไรก็ตามน้องๆทุกคนจะมารอตั้งแต่เช้าเสมอแล้ววันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่น้องไม่เบื่อเลยในการมารออยากบอกอะไรแฟนๆชาวไทยที่เขารักพวกคุณขนาดนี้บ้างครับ
태, 태국에서 투피엠 여러분들이 항상 오실 때마다 팬분들이 항상 오래 기다리시고 아침까, 아침부터 와서 기다려주시는데 그런 팬분들한테 마지막으로 인사 한번 해주세요.
예, 어, 항상 저희 투피엠을 올 때마다 이렇게 많이 기다려주셔서 너무 감사드리고, 아, 사실 이렇게 너무 많은 분들이 와주셨는데 뭔가 선물을 하나 해드리고 싶어요. 그래서 어, 라이브로 오신 기분이 I'll Be Back을 잠깐 불러보도록 하겠습니다. 괜찮죠?
ขอขอบคุณแฟนคลับที่ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีทุกครั้งเลยอะค่ะ แต่ว่าคือพวกผมอะค่ะได้มาณที่นี้แล้วแฟนคลับอะค่ะมีมาเยอะเลยเขาก็เลยอยากให้ของขวัญนะคะ
อืม
ให้คุณซูซูร้องเพลงสักนิดนึง
ครับ เน่ เอาแล้ว เราจะได้ฟังเพลงนิดนึงสดๆนะฮะ
아, 잠 깐,잠 깐, 잠깐. 아, 진호군이 그러는데 아예 I Can't라는 곡을 일 절 그냥 쭉 부르는 걸로.
คุณ
네.
บอกว่าร้องเพ I can.
นี่ก็คือ
สอง
ร้องเพลง I Can't แบบเอ่อไม่มี backing track ก็คือ a cappella นะครับผม
โอ้โห
เพราะว่าเพราะว่าเรารู้สึกเอ่อดีใจแล้วก็ตื้นตันใจที่มีแฟนๆออกมารอกันเยอะขนาดนี้นะครับผมซึ่งอ่าต้องขอขอบคุณทุกๆคนแหละครับผมที่ออกมาช่วยอ่ามาช่วยคอย
ครับ ครับ
support ทู พี เอ็ม นะครับผมก็อยากให้ทุกคน
ครับ
อย่าลืมทานข้าวกันด้วยนะครับเดี๋ยวเป็นโรคกระเพาะ
และคุณผู้ชมครับนี่คือของขวัญสุดเซอร์ไพรส์บนเอ่อสุดเซอร์ไพรส์บนเวทีแห่งนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าวันนี้ก็จะมีของขวัญนี้มาให้นี่คือการร้องแบบสดๆจาก
Yeah.
ทู พี เอ็ม อะคาเปลล่า I Can ขอเสียงกรี๊ดดังๆเลย
그대 그대 올 때까지 기다리고
흐리 흐릴 것 같아 그대 생각만 하면 갈수록 깊어만 가 I can't stop thinking about your love. 잊을 수 없을 것 같아 내 모든 걸 잊을 수 없을 것 같아 그대 돌아온다면 I can't forget your love. 언제까지라도 난 그대 올 때까지 기다릴게. I can't forget your love. 언제까지라도 기다릴게. Cause I can't, I can't forget your love.
ทู พี เอ็ม โอ้โห ของขวัญสุดพิเศษแล้วก็สุดเซอร์ไพรส์มากๆชอบไหมครับ รักหรือเปล่า ขอเสียงกรี๊ดอีกทีหนึ่งมา แล้วก็แน่นอนครับวันนี้เราพูดคุยกันแบบหอมปากหอมคอเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาเล่นเกมกันแบบเต็มๆนะครับแต่ก่อนจะเล่นเกมกันครับผมขออนุญาตเรียนเชิญผู้จัดการฝ่ายการตลาดครับบริษัทไบโอคอนซูเมอร์จำกัดคุณเสรีจิระสุวรรณกิจขึ้นมามอบ gift set จากเอเวอร์เซ็นแล้วก็ช่อดอกไม้กับ ทู พี เอ็ม ด้วยนะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับพี่เสรีด้วยนะฮะเชิญฮะ
น้องน้อง
และมีผลิตภัณฑ์จากเอเวอร์เซ็นต์นะครับ gift set แล้วก็เป็นช่อดอกไม้ มอบให้กับ ทู พี เอ็ม ทั้งหมดหกท่านเลยนะครับ ขอเสียงปรบมือดังๆด้วย โอ้โห ต้องขอขอบคุณพี่เสรีจริงๆนะฮะที่ เอเวอร์เซนเลือก ทู พี เอ็ม มาเป็นพรีเซนเตอร์ในครั้งนี้นะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายภาพกันสักนิดหนึ่งนะฮะ เอาละครับแล้วก็แน่นอนครับเรายังมีช่อดอกไม้อีกหนึ่งช่อครับจากผู้จัดการศูนย์การค้าสยามพารากอนครับคุณมยุรีชัยพรหมประสิทธิ์ครับปรบมือต้อนรับคุณมยุรีด้วยนะฮะ ขอบคุณด้วยนะครับจากสยามพารากอนนะครับ มอบช่อดอกไม้ให้กับ ทู พี เอ็ม เช่นเดียวกันนะฮะ ขอเสียงปรบมือดังๆหน่อย เดี๋ยวขออนุญาตพี่ๆสื่อมวลชนเก็บภาพตรงนี้สักครู่หนึ่งนะฮะ เอาละครับ แล้วก็แน่นอนครับโอกาสนี้ขอขอบคุณคุณเสรี และก็คุณมายุรีมากๆนะครับขอเสียงปรบมือกับพี่ทั้งสองท่านด้วยนะฮะขอบพระคุณด้วยนะครับขอบพระคุณครับแต่ ทู พี เอ็ม ยังอยู่กับเราก่อนนะครับนี่ยังไม่ไปไหนเดี๋ยวทีมงานช่วยเก็บช่อดอกไม้สักนิดหนึ่งนะฮะอ่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แล้ว เดี๋ยว เอามีใครมาทางอ่าทางนี้สักนิดหนึ่งนะฮะอีกช่อหนึ่งด้วยนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เรามี ผู้โชคดีทั้งหมด สิบแปด ท่านที่จะขึ้นมาเล่นเกมกับ ทู พี เอ็ม บนเวทีในช่วงสุดท้ายวันนี้
ครับผม
팬분들 중에 열여섯 분이 올라오셔서 같이 게임을 하실 거예요.
ครับครับ แล้วก็แน่นอนคุณผู้ชมครับไม่ให้เสียเวลาครับผมขอเรียนเชิญ สิบแปด คนผู้โชคดีบนเวทีตอนนี้เลยครับว่า
모실게요.
มาเลยมาเลยมาเลย เอาล่ะเกมของเราวันนี้สนุกมากนะฮะเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้ อาเชิญเลยครับ เดี๋ยวมาเล่นเกมด้วยกันนะฮะ ทู พี เอ็ม ก็เล่นกับเราด้วยนะครับ สิบแปด คนผู้โชคดีครับ อาสิบแปดคนมาเลยที่รักมาเลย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  อ่ายืนข้างหลังเลยยืนข้างหลังเลยนะครับมา